ครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึงจังหวัดพิษณุโลกนะครับ อันนี้ก็วัดพระศรีรัตน มหาธาตุ นะครับ หรือ วัด ที่องค์พระพุทธชินราชประดิษฐานอยู่นะครับ ก็เดินมาอีกทางนะผ่านมานะครับ เดินทางผ่านมาว่าจะขึ้นเหนือ จะขึ้นเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนเชียงราย ไปน่านนั่นแหละครับ ก็ คงจะหลายวันนะครับก็ผ่านมาก็มาแวะกราบไหว้เพื่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพระพุทธชินราชท่านคุ้มครองนะครับ เพื่อเดินทางสะดวกปลอดภัยอ่าคงเที่ยวนี้ครับ อันนี้ก็ เป็นแม่น้ำน่านนะครับเป็นแม่น้ำน่าน ก็ ไหลผ่านหน้าวัดนะครับไหลผ่านหน้าวัด พระพุทธชินราชก็ น่าดูน่าชมนะครับ ก็น้ำแห้งมากเลยครับ สะพานข้ามแม่น้ำน่านนะครับตรงโน้นก็ศาลจังหวัดพิษณุโลกครับผม อันตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำน่านครับ ก็แห้งลงมากครับแห้งลงมาก วัดพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก ก็จะเข้าไปกราบไหว้ขอพร ก่อนปีใหม่นะครับวันนี้ก็วันที่สิบห้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดินทางผ่านมา ว่าจะขึ้นเหนือ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน เชียงราย นะครับ มาแวะพระพุทธชินราช วัด พระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลก อตอนนี้ก็จะเดินเข้าไป กราบ ไหว้บูชาเพื่อขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงภายในพระอุโบสถนะครับก็จะเข้าไป นมัสการ พระพุทธชินราช นะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำ จังหวัดพิษณุโลกและก็ทุกคนทุกท่านกราบไหว้บูชา เพื่อขอพร อันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อที่จะคุ้มครองชีวิต ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ นี่ก็คือองค์จริงครับผม แล้วก็ตอนนี้กำลังจะมา บูชาพระพุทธชินราชองค์เล็ก เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครับผม นี่แหละคงจะเอาองค์นี้นะครับนี่องค์เล็กๆนะครับ เพื่อ คุ้มครองการเดินทางครับผมสาธุ ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำน่านนะครับแม่น้ำน่าน แม่น้ำน่านนี่ก็แห้งลงมากเลยครับแห้งลงมากที่มองเห็นไกลๆก็คือศาล จังหวัดพิษณุโลกนั่นก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำน่านนะครับ ซึ่งก็งานลอยกระทงประเพณีคงก็จะผ่านไปแล้วครับผม วันนี้ก็เป็นแม่น้ำน่าน ซึ่งตั้งอยู่หน้าวัด พระพุทธชินราชนี่นะครับ ของจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งผมก็จะแพนกล้องไป ก็ตรงนี้ก็วัดพระพุทธชินราชนะครับ ซึ่งพระพุทธชินราชท่านก็ประดิษฐานอยู่ตรงโบสถ์นะครับ ตรงโบสถ์ที่เห็นโดม ตั้งตระหง่านอยู่นะครับ ก็เดินทางมาถึงประตูท่าแพ นะครับ ซึ่งเป็น ประตูเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ มาชมมาถึง เชียงใหม่แล้ว ตรงนี้ก็คือ ประตูเมืองเก่านะครับประตูท่าแพใจกลางเมืองเชียงใหม่เพราะว่าจะได้เดินทางไป อินทนนท์นะครับ เพื่อไปรับลมหนาว ก็ เมื่อแวะมาถึงแล้วก็มาแวะ ประตูท่าแพสักหน่อย นะครับ เพื่อชมบรรยากาศอันสวยๆงามๆและขี่รถ เลาะเที่ยวในเมืองเชียงใหม่ นะครับ ก็น่าเที่ยวน่าดูน่าชม ก็เป็นบรรยากาศหนึ่งครับผม ก็น่าชมมากครับ ก็ เป็นสิ่งดีๆ เป็นวัฒนธรรมดีๆ นะครับ ของ จังหวัดเชียงใหม่ ครับ ก็น่าชมมากครับน่าชมมาก ก็นี่นะครับคือประตูท่าแพ ครับ ของจังหวัดเชียงใหม่ครับผม ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ผมก็จะเดินเข้าไปในประตูท่าแพนี่แหละครับ ผมได้เดินทางมาถึงประตูท่าแพ จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ เพื่อจะเที่ยวชม เมืองเชียงใหม่นะครับก็จะเดินเข้าไปในประตูครับผม อันนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง ที่สวยสดงดงามมากครับ ประตูท่าแพ จังหวัดเชียงใหม่ครับ ผมก็จะเดินเข้าไปข้างในแหละครับ เดินเข้าไปในประตูท่าแพครับ ก็จะเป็นยังไงก็ ไปดูค่อยชมนะครับ นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ เที่ยวเชียงใหม่ถ้าไม่ได้มาที่ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ ก็เหมือนกับไม่ได้มานะครับ ก็ เป็นสถานที่น่าเที่ยวน่าชมอีกสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ นี่ก็ดูนะครับ ประตูท่าแพ นะครับจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับน่าชมน่าเที่ยว นะครับ ดูท่าแพก็ดูน้ำ ครับดูน้ำ ก็คลองน้ำ ส่วนมากที่คนมาเล่นสงกรานต์ก็จะมาตรงนี้แหละครับ มาเที่ยวชม มาเที่ยวชมมาเล่นสงกรานต์ ที่ประตูท่าแพซึ่งเป็นสถานที่เล่นสงกรานต์อันขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่ครับผม ก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ ยาวมากครับยาวมาก ประตูท่าแพ จังหวัดเชียงใหม่ครับยาวไกลมากสวยงามมากครับผม สวยงามมากก็ ประกอบกับนี้นะครับ คลองน้ำ ที่ใช้เล่นสงกรานต์ครับผม นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ของประตูท่าแพ ใจกลางเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็น่าชมน่าเที่ยว นะครับคือประตูท่าแพ อันนี้ก็ เป็นคลองน้ำใช้สำหรับเล่นสงกรานต์เนี่ยเที่ยวสงกรานต์เนี่ยคลองน้ำอีก คลองน้ำอีกมุมหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ประตูท่าแพ เป็นแหล่งใช้สำหรับ เล่นสงกรานต์งานประเพณีของชาวจังหวัดเชียงใหม่ นี่ก็คืออีกมุมหนึ่งครับผม นี่ก็อีกมุมหนึ่ง ของคลองน้ำตรงนี้ นะครับ ซึ่งก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็น่าเที่ยวมากครับน่าเที่ยว ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ครับ